ร่วมเข้า ร่วมกิจกรรมกับนิติพลคลินิกของเราได้นะครับวันนี้เรามีแจกนะครับมีดารานักแสดงชั้นนำนะครับมีนักร้องที่จะมาเล่นคอนเสิร์ตนะครับใครได้ยินเสียงนี้แล้วเดินเข้ามาที่เวทีกลางของนิติพลนะครับเวทีกลางของเซ็นทรัลของโรบินสันนะครับเพื่อที่จะมารับรางวัลพิเศษวันนี้เรามีโชว์ดารานักแสดงมีมินิคอนเสิร์ตให้ทุกท่านดูนะครับใครได้ยินเสียงนี้แล้วเดินเข้ามานะครับช้าอดหมดสิทธิ์นะครับเรามี gift voucher มูลค่า ห้าพัน บาทแจกถึงห้ารางวัลนะครับใครมีสิทธิ์ได้มีสิทธิ์ลุ้นมีสิทธิ์ทุกท่านนะครับเชิญมาทางนี้ได้เลยนะครับวันนี้เรามีของโปรโมชั่นแจกนะครับขอเวลาห้านาทีนะครับขอเวลาห้านาทีใครได้ยินเสียงนี้แล้วเดินเข้ามาที่เวทีกลางของโรบินสันสระบุรีได้เลยนะครับเรามี gift voucher แจก ห้าพัน บาทนะครับได้รางวัลง่ายๆได้ gift voucher ง่ายๆแล้วเรามีดาราใครอยากถ่ายรูปกับเซเลบดาราของนิติพลเชิญเวทีกลางทางนี้ได้
ค่ะ
ใครได้ยินเสียงห้ามพลาดโอกาสเรามี gift voucher แจกอีกเป็นมูลค่าเป็นหมื่นถึงสองหมื่นนะครับมี
ค่ะ
gift set แจกมีอะไรแจกอีกไหมเป็นเซ็ตจากเกาหลีไม่มีขายในประเทศไทย ไม่มีขายในประเทศไทยนะครับเป็นจากเกาหลีนะครับมูลค่า สองพัน บาทนะครับ gift set ชุดนี้มี
บัตรเครดิตค่ะวันนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครพกบัตรเครดิตมา
อ่าบัตรเครดิตค่ะ
อะไรก็ได้นะคะของอะไรก็ได้นะคะเชิญมาได้เลย
อ่ะใครพกบัตรเครดิตมา มากกว่ากันขอสองรางวัลค่ะบัตรเครดิตอยู่ในมือเร็วๆอ่ะบัตรเครดิตของอะไรนับนับค่ะนับนับ
บัตรเครดิตของอะไรก็ได้นะคะ นับค่ะนับค่ะ
นับ ได้ครีมหน้าใสของนิติพล
ค่ะมากที่สุดค่ะ
อ่ะ เอาแบงค์ยี่สิบขอนับหนึ่งถึงสามแบงค์ยี่สิบสามท่านหนึ่งสองอย่าชนกันค่ะอ่ะโอ้ยคุณพี่แรกมาอ่ะเขาอยากจะบอกอาทีละคนอาทีละคนอาทีละคนนะคะเอาทีละคนอ่ะนะอ่ะคุณพี่นะพอแล้วนะคะพอแล้วนะคะหนึ่งสองสามสี่
สาม ค่ะพอแล้วนะคะ
พอแล้วนะคะมีเกมเยอะมาทางนี้เลยมาทางนี้เลยค่ะคุณแม่เท่าไหร่คะ
ไม่รู้
คุณแม่เท่าไหร่ไม่รู้หนูเอาใส่กระเป๋าก่อนแล้วกันนะอ่ะคุณแม่เท่าไหร่เดี๋ยวหนูนับให้นะคะ อ่ะอันนี้เท่าไหร่คะ เอาไม่ถึงทางนี้ค่ะขอโทษค่ะขอเล่นใหม่เลย สามสามค่ะ อ่ะ ขอบคุณค่ะ สาขาของเราเป็นสาขาที่หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดนะครับหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดเรามีสาขาทั่วประเทศ
ใช่ค่ะ
มีที่เพื่อนบ้านด้วยที่เวียงจันทร์
ค่ะ
ที่พม่านะครับอีกอื่นๆเดือนหน้าจะเปิดที่
ค่ะ
เซ็นทรัลหาดใหญ่นะคะเราเตรียมชมได้คอนเสิร์ตเราจะเริ่มแล้วใครไม่มาไม่ได้ลุ้นของรางวัล
ใช่ค่ะ
ใครไม่ได้ดูคอนเสิร์ตไม่ได้มาฟังเพลงจะไม่ได้ลุ้นของรางวัลเรามี gift voucher อีกยี่สิบใบที่จะแจกในวันนี้นะครับวันนี้เราแจกกันให้ถล่มทลายไปเลยและไปใช้บริการที่นิติพลสระบุรีนะครับ
ค่ะ ใช่เลยค่ะ ค่ะศิลปินของเราพร้อมแล้วนะคะวันนี้ขอเชิญพบกับ
อ่า
The Demo ได้ค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้ เจฟเลยครับ อ่า
ที่เธอโทรไปเสีย ในทุกเช้าแค่เพียงได้ยินเสียง อย่างน้อยจะเพียงลองคิดดีๆเรื่องนี้สักทีนะ หากเธอเหงาขึ้นมาเมื่อไรจะทำยังไงล่ะ ลองคิดดู เธอก็ว่างอยู่ฉันก็ว่างอยู่แค่จะบอกให้รู้ เคยจะคิดอยู่ก็ลองถามดู กลัวเธอไม่รู้คนที่อยู่ตรงนี้ก็ไม่เคยจะหนีไกล กลัวเธอจะคิดเสียจะคิดเธอไม่ดีใช่ไหม เหงาขึ้นมาเมื่อไรจะทำยังไงล่ะ ลองคิดดู เธอก็ว่างอยู่ฉันก็ว่างอยู่แค่จะบอกให้รู้ เคยจะคิดอยู่ก็เลยลองถามดู เธอก็ว่างอยู่ฉันก็ว่างอยู่แค่จะบอกให้รู้ เคยจะคิดอยู่ก็เลยลองถามดูกลัวเธอไม่รู้คนที่อยู่ตรงนี้ก็ไม่เคยจะหนีใคร กลัวเธอจะคิดเสียจะคิดเธอไม่คิดใช่ไหม ต่อไปก็จะเป็นเพลงสุดท้ายแล้วนะครับผม แล้วก็ขอบคุณนิติพลนะครับแล้วก็ขอบคุณโรบินสันด้วยนะครับที่ได้ใช้สถานที่ตรงนี้นะครับผม เพลงสุดท้ายนี้ก็อยากจะขอฝากผลงานก่อนดีกว่า <coughs> ขายของก่อนก็เพลงโลกแตกนะครับก็ตอนนี้ดาวน์โหลดได้แล้วแล้วก็รวมถึงเพลงคิดถึงเธอแทบจะตายแล้วนะครับผมดอกจันสามสามเก้าศูนย์แปดสี่นะฮะแล้วก็ ติดตามผลงานหรือว่าอะไรอย่างนี้ก็ติดตามได้ที่ facebook dot com slash the demo music ครับผมเพลงสุดท้ายนะฮะเชื่อว่าทุกคนในนี้เลยนะฮะจะร้องได้นะฮะเชื่อจริงๆนะลองฟังกันดูครับว่าเพลงอะไร ความสุขเธอจะมีฉันที่รักเธอ เธอจะมีแต่ความสุขเธอจะมีแค่ฉัน ที่รัก เธ เอาละ
น้องเจฟรับบริการที่นิติพลคลินิก สาขาอะไร
พบกับสาขาใหม่เร็วๆนี้ได้ที่นี่ NitiponChannel วาไรตี้ความงามตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง